นิทานสอนใจเรื่องเด็กเลี้ยงเป็ดขี้โกหก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กเลี้ยงเป็ดคนหนึ่ง ชอบแกล้งคนเป็นชีวิตจิตใจ วันหนึ่ง เด็กเลี้ยงเป็ดเดินเล่นอยู่ในฟาร์มแล้วคิดอะไรดีออก คิดอะไรสนุกสนุกออกแล้วสิ ไปหลอกชาวบ้านดีกว่า เด็กเลี้ยงเป็ดได้เดินเข้าไปในหมู่บ้าน แล้วได้ตะโกนว่าช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย เป็ดฉันโดนหมาป่ากินแล้ว ช่วยฉันที ชาวบ้านแตกตื่น รีบหยิบอาวุธและมีดไปช่วยเด็กเลี้ยงเป็ด โดยหารู้ไม่ว่าเด็กเลี้ยงเป็ดโกหก และมีชาวบ้านผู้หนึ่งเดินออกมาพูดว่า ไหนล่ะไหนล่ะหมาป่าของเธอ ฮ่าฮ่าฮ่าหมาปงหมาป่าอะไรไม่มีหรอกฉันล้อพวกเธอเล่น เด็กเลี้ยงเป็ดทำแบบนี้อีกสองสามครั้ง มีครั้งหนึ่งหมาป่ามาจริง ช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ามากินเป็ดฉันช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยหมาป่ามากินเป็ดฉันจริงๆแล้วช่วยด้วย ชาวบ้านก็ไม่เชื่อเพราะเขาเชื่อแล้วว่า เด็กเลี้ยงเป็ดโกหก เขาก็เลยไม่ไป แล้วในที่สุดเป็ดเขาก็โดนกินจนหมด ก็จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณ